ผลไม้บ้านเฮามีหมากอีหยังแหน่ ไปร้องเพลงกันเลยจ้า I was born in หนองคาย Thailand บ้านเกิดเมืองแมน The North East แดนอีสาน มีผลไม้ fruits น่ากินน่าทาน มีผลไม้ fruits น่ากินน่าทาน Welcome to อีสาน เมืองหนองคาย City บักทัน บักนัด บักมี บักทันนี่เอิ้นว่าจูจู บักนัด pineapple เด้อสู บักนัด pineapple เด้อสู ไผสิบ่ฮู้ว่าบักมี jackfruit ไผสิบ่ฮู้ว่าบักมี jackfruit Custard apple บักเขียบ กินเรียบบักหุ่ง papaya Guava กะบักสีดา Guava กะบักสีดา โอบักพีลาเอิ้น pomegranate โอบักพีลาเอิ้น pomegranate Star apple บักเฟือง เบิดเมืองเอิ้นบักตอง Central Star gooseberry บักโยม Star gooseberry บักโยม เทิงเปรี้ยวเทิงส้มบักขาม tamarind เทิงเปรี้ยวเทิงส้มบักขาม tamarind I like to eat อีสาน fruit จักหน่อย กินแต่เล็กแต่น้อย dragon fruit แก้วมังกร ออนซอนเด บักอึหรือ pumpkin